สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกมุมทุกแจของโลกเด้อ Saipa channel ครับ
ผู้มาเสากับเบิดแหละติ
พ้ออีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นเอตายู
มาเที่ยวถ้ำนาคาเด้อพี่น้องเด้อ
เอดอกเขามาเลยตีสี่ตีห้า
ฮอดทางเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากจอดรถก็ย่างมา มาซื้อตั๋วเด้อ ซื้อตั๋วกับเจ้าหน้าที่อยู่ทางหน้า พร้อมแล้วก็ไปบาดนี้ สิมีไกด์อาสาพาไปเด้อพี่น้อง
สอง
ย่างไปนำก้นเขาล่ะไป เขาเจ้าสิพาไปดอก
เจ็ด แปด
ถ้ามีอะไรก็ให้บอกได้นะคะ การขึ้นบนเขาของเรา เราจะใช้เวลาการขึ้นนะคะ ขึ้นสามกิโลไปกลับสามกิโลไปหกกิโล มีห้าถึงหกชั่วโมงนะคะ การขึ้นบนเขา ขึ้นทางเดิมลงทางเดิมค่ะ ขึ้นทางนี้ลงมาทางนี้นะคะ กับข้าวขนมน้ำเราสามารถให้พกขึ้นไปกินข้างบนได้ แต่เราต้องเก็บขยะลงมาข้างล่างนะคะ เราจะไม่ให้ทิ้งขยะข้างบน ก็คืออาสาเราช่วยดูแลเรื่องขยะนั่นเองนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยความดูแลนักท่องเที่ยวเป็นลมไหม จุดไหนใครมีโรคประจำตัวอะไรไหมก็ขอให้แก้หนูด้วยนะคะ โอเค พร้อมแล้วเดินทางทางนี้ค่ะ
อ่ะมาพี่
จะเป็นฝั่งนี้ค่ะ ส่วนตัวส่วนหัวท่านนะคะ
อ้ามอ้ามค่อยๆไป
เห็นไหมคะ จุดนี้ค่ะ ประตูเต่าอุโมงค์เต่าค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะเรามองฝั่งนี้ค่ะ จะเป็นเหมือนลำตัวท่านธรรมชาตินะคะ จุดนี้
หัวเต่า
ที่สุขภาพแข็งแรงอายุยืนเหมือนเต่านะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลของเราพอที่เราจะขอค่ะ คุณพ่อถอดแมสได้เลยค่ะจะหายใจไม่ออกค่ะถอดเลยค่ะ คุณพี่เสื้อก็ปลดได้นะคะ มันจะโล่งหมวกเก็บเลยค่ะ ใครมีเสื้อแขนยาวถอดไว้ไปที่เอวค่ะ ยังไม่ร้อนค่ะ มันจะทำให้เราสดชื่นนะคะ มาค่ะ
อีเว้ย
มาจ้า นักเที่ยวฝากไว้แถวนี้ก่อนได้ค่ะเที่ยวแขนยาวค่ะ
ตากหมวกปะเนี่ย
หมวกเอาขึ้นไปลูกหมวกมันทามันถอดทั้งเครื่องลูก
หมวกไปน้
จุด A นะคะ จุดเริ่มต้นของเราที่เราจะขึ้นวันนี้นะคะ ที่ขึ้นมาเมื่อกี้เราเรียกว่าจุดวอร์มร่างกายนะคะ วันนี้เราจะเรียนภาษาอังกฤษทั้งหมด สิบสอง ตัว มี A ถึง L จุด L คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ A B C D E ห้า ตัวแรกคือวัดใจ ผ่าน ห้า ตัวได้ ขึ้นถึงผ่าน ห้า ตัวไม่ได้กลับทันทีค่ะ เพราะว่าขึ้นที่บันไดสูงเลยนะคะ
กันขึ้นเพราะอะไรก็คือกลับเพิ่นว่า
เราว่าง่ายๆค่ะ
หาขั้นตอนต้องให้ผ่าน
ยังไหวอยู่
จ้าสิบสองตัวนะคะ อันนี้คือท่านขึ้นไปปฏิบัติธรรมนะคะบอก
อีกพันสองร้อยสี่สิบเมตร
ต้องมาหน้าแบบหน้าฝนเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าหน้าฝนก็น่ากลัวนะ มันลื่นไง
อ๋อช่องแคบที่เมื่อเช้านี่ไง
การขอการขอพรที่เรือเขาบอกว่าการขอค้าขายนะคะ
อ๋อโอ้สาธุเด้อให้ค่ะขายค่ะขายซื้อ
เรือยอชต์ค่ะ
ยอดมือละร้อยสอบเด้อ
เด้อให้ข้าใคร
แม่งแล้วเจ้าของบ่ได้ยางนะ
เนี่ยเยี่ยมมา
อะไรมาคืน
ไอ้เพิ่งแม่เดี๋ยวให้ท่านลงมาก่อนค่ะให้เพิ่งลงมาก่อนแม่นค่ะ
ท่านเครื่องทางอยู่พี่น้องเลย ไป อีกสองโล
ปู่ท่านนอนมีตา ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนท่านนั่งนะคะ มีหูมีตาเหมือนกันนะคะ
มามาไทยเบิร์ดนี่แหละ
อ่า นั่งเลยค่ะนั่งเลย
มามาแม่ อะไรเจอไหม
ค่อยๆลูก เจอเราแยกมาจุดเจนี้ครับ เราไปที่ฝั่งซ้ายมือนะคะ จุดเจจะเป็นทางแยกซ้ายมือที่เราจะขึ้นนะคะ ถ้าเป็นทางลงก็จะหมุนมาลงจุดเจก็คือจุดตรงกัน เหมือนกับตัวยูนะคะ หมุนโค้งลงลงฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นทางขึ้นอย่างเดียว
ตัวเจครับตัวเจ
ด้านมาค่ะไม่เยอะกว่าเพื่อนค่ะ
เห็นทำนะคะเลย
ถึงแล้วค่ะจะถึงแล้ว
หกร้อยเนาะ
ไม่ค่ะจุดที่เราจอดรถเลยค่ะ เป็นพื้นที่โล่งๆค่ะ ทางเส้นนี้เป็นทางขึ้นเส้นดั้งเดิมก็คือขึ้นที่พระชัยมงคล สมัยก่อนจะขึ้นเส้นนี้นะคะ
เก้าไกล
ไปไปหนูทางขึ้นเส้นดั้งเดิมขึ้นที่พระ
ทางเก่า
ทำออกทำคออ้าปากข้างเด้
มันได้
นะจอยเบิ้งอันนี้ อ้าอ้าปากข้างเลย
เบิ้งเบิ้งเครื่องบินพุ่นนะ พ่อมาขุด
ไหนเครื่องบินน่ะ
โอ้ไกลแล้วไกลแล้ว
ไม่เห็นเครื่องบิน สูงกว่านี้ก่อน เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์คือไม่เห็น
อ้าวพักตรงนี้ก่อนลูก
พักก่อนพักก่อน
นั่ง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  มารุ่นนั่ง
เฮลิคอปเตอร์
ให้มารุ่นนั่งก่อน อย่าหายใจไม่ออก
สุดท้ายแล้ว บันไดชุดสุดท้ายแล้ว
จะได้ร่มใหญ่ๆข้างหน้าค่ะ เมื่อเช้าในจุดนี้นะคะนักท่องเที่ยวเราเต็มหมดเลย จับบัตรคิวรอลงถ้ำนะคะ
โอ้ลมเย็นขนาด
มาค่ะมาตรงนี้ค่ะจะได้บรรยากาศดีค่ะ
มาเลยแอบหมานอนสิหมานอนไงไง
มาแม่กับเมยลูก
หมานอน
เมื่อยบ่
มามาค่ะเดี๋ยวดูให้นั่งรับลมตรงนี้ค่ะลมมันผ่าน
เมื่อยบ่
หมานอน
เมื่อยบ่
จุดนี้เป็นจุดนั่งลม
โอ้ถึงแล้วพี่น้องเลย เมียแห้ง ถึงแล้ว ครับ
ท่องเที่ยวนะคะรับประทานพวกน้ำพวกอะไรแขวนไว้ต้นไม้เลยค่ะไม่ต้องลงไปค่ะพักที่ว่ามันเจ๊ขาววางไว้ค่ะไม่ต้อง
กำลังลงถ้ำเลยพี่น้องเลย เออ บรรยากาศในถ้ำเลยพี่น้อง ขนลุก ขนลุกเลย ทางเขาถ้ำ
จุดนี้นะคะจะพาลงที่ถ้ำนาคานะคะ จุดนี้เราเรียกว่าจุดถ้ำนาคาจุดประตู
ตรงนี้นะครับผมให้มาถ่ายตรงนี้นะ ให้มาฝั่งนี้นะ ให้ให้มายืนตรงนี้ครับผม ให้ให้มายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้แล้วถ่ายจากนี้มานี่มันจะมีเงาแสงด้วย
มา บอกมา
อ๋ออ๋ออ๋อ คุณคุณ
เรื่องความรักกับเรื่องบุตรนะคะ ขอเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นหัวใจของปู่มาขอที่สุขภาพค่ะ หัวใจท่านขอที่สุขง่ายนะคะ สังเกตไหมว่าจะเป็นเหมือนสองพระองค์ท่านนะคะสองพระองค์ท่านยังไงนะคะ มาดูที่โทรศัพท์มือถือนะคะ บางคนมองไม่เห็น
ในกระเป๋า
แต่ก็จะเป็นค่าถ่ายรูปจะเห็นที่โทรศัพท์
ว่าอันนั้น ได้มอง
ก็คือจะเห็นมันตัวของท่านชัดมากค่ะ มาดูความนี้ค่ะ จุดนี้ค่ะจะเป็นเหมือนลายท้องท่าน เห็นไหมคะ จะเป็นอันนี้จะเป็นเหมือนตาท่านอันนี้จะเป็นเหมือนปาก แต่ถ้าเราดู ศูนย์จุดหก หรือว่า ศูนย์จุดห้า นะคะ ประมาณนี้เราจะเห็นเป็นเหมือนสองพระองค์ท่านทำเคารพเหมือนน้อมให้กัน นึกภาพออกไหมคะ หมอชนกันอย่างนี้ อ่าจับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมาจินตนาการตามธรรมชาติค่ะ
อืม อื ม
เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้ามุมนี้ถ่ายมาแล้วก็จะเป็นเหมือนตาท่าน เห็นไหมคะ เป็นเหมือนท้องท่านเนี่ย ท้องแล้วก็ตาแล้วก็ปากจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
อื ม
เมื่อกี้นี้เขาถ่ายยาก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนสองพระองค์ท่านทำเคารพน้อมๆให้กันนะคะ นึกภาพตามจินตนาการได้นะคะ
อืม
จุดนี้เราเรียกว่าจุดประตูเมืองลับแลเมืองบททำไมเราเรียกว่าเมืองเมืองลับแลเมืองบทสมัยปู่อยู่ มีชาว ลับแลหรือว่ามีคนนี่แหละมานิมนต์ปู่ไปฉันข้าว ปู่ก็เข้าไปตามมีคนนิมนต์ พอปู่เข้าไปแล้วปู่บอกว่ามันเป็นอีกเมืองเมืองหนึ่งเราก็เลยได้เรียกว่าเมืองลับแลเมืองบางบทบอกว่าปู่เข้าไปแค่หนึ่งวัน แต่ลูกศิษย์ว่าปู่นั้นเข้าไปหนึ่งอาทิตย์ ปู่บอกว่าเห็นทุกคนอยู่ในนี้เห็นหมดทุกคน
อืม
แต่ไม่มีใครมองเห็นปู่ได้นั่นเองนะคะ เราถึงว่าเรียกว่าเมืองลับแลเมืองบางบทในถ้ำนาคาของเรานะคะ
อืม อืม
จุดนี้นะคะ เป็นจุดพระนาคปกวันเสาร์นะคะ ค่ะ ที่สวยจุดถ้ำนาคาของเราจะอยู่จุดนู้นค่ะที่เรานั่งเมื่อกี้นี้
จะคอยลง
อืมนี่เปลี่ยนนี่
จุดพูดละค่ะ ที่เราเรียกว่า บึงโขงหลงค่ะ
โอ้นี่บ่บึงโขงหลง
แมนค่ะนั่นแหละค่ะบึงโขงหลง ปกติหนูจะพาไปตรงนู้นเจดีย์หลวงปู่ทอฝั่งนู้น แต่เจ้าหน้าที่ว่าวันนี้อากาศมันร้อนกลัวนักท่องเที่ยวเป็นลม เขาบอกว่าให้ รัดได้ก็ให้รัดเลยไปท่าน อากาศที่หลวงปู่วังก่อนก็กลับมาจ้า กราบพระอาจารย์ก่อนนะคะให้ท่านหลวงปู่วังก่อนนะคะ ค่ะขอพรก่อนจะมาถ่ายรูปไปที่หนึ่งคือเสียงนี้ค่ะ
นี่ว่าหมดที่ว่าหัว เสียน
อันนี้เป็นบริวารค่ะเดี๋ยวจะอยู่ข้างในค่ะ ไปไป เดี๋ยวเดินไปกราบหลวงปู่ก่อนให้กลับมานะคะ นั่งสวดมนต์ได้นะคะสวดมนต์ในใจได้นะคะห้ามส่งเสียงดังนะจ๊ะ พี่ ใส่บาตรแล้วขาดจะอยู่ข้างหน้า เอามาวางตรงนี้ค่ะ ตรงข้าง เราจะมาขอโชคขอลาภขออำนาจวาสนาจากพญานาคสีทอง ดูจะเป็นเหมือนเสียงใหญ่เห็นไหม ถ้าเราใส่ถุงจะเป็นเหมือนเสียงใหญ่ข้างบนนะคะ เข้ามาทางนี้ค่ะ ไฮไลท์จะอยู่ข้างในนี้ค่ะแต่หนูเอาเที่ยวโทรศัพท์มาหน่อยถ่ายรูปให้
โอ้นี่บ่ที่เขามาถ่ายรูปกันนี่
ใช่ค่ะ จุดนี้แหละค่ะเสียงที่หนึ่งจุดเสียงไฮไลท์ของเราจะอยู่จุดนี้นะคะ หลายอยู่ค่ะ ผู้ใดผู้ใดเซ็นได้ไปขอพ่นด้านข้างเลยค่ะ หนึ่งสองสามคุณแม่มองกล้องค่ะ ถ้าจะเพิ่งไปได้เดี๋ยวน้องถ่ายรูปให้แป๊บนึง เอามือลงค่ะคุณแม่ หนึ่งสอง
เตยแอร์แอร์จับ
อ่ะยืนขึ้นค่ะหนึ่งภาพ
ใหญ่ปล่อยมันนะ
สอง เอาอยู่นี่ก่อนนั่งรอก่อน เอามาให้ป้าเลยลูก มาใส่ถุง เอาบอกม่วงมากินนะ
แม่ถ่ายรูปเลยเด้อ บ่เด้อ นอนที่ไม่ตกเขา
อะไร อากาศลงหมด ไม่มาไปแล้ว
เอาบาดเลย สั้นเด้อบักหลาย
เสียวเนี่ย
จับดีๆเด้อ
ค่อยๆลงค่อยๆลงก่อน
โอ้โห ยังลงมาได้อีก หมาปีนเขาเอ้ย
เดี๋ยวไปจับมันมากโลกมันจะกัด
เขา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  เขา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  เขา
ตายตาย บอกไปให้ล็อกลูกบุ้มเนี่ย มันมาเนี่ยมันนี้บักลูกไปให้ล็อก ล็อกเลย
หมามันยังลงมาอยู่บ่
จากที่พูดก่อนค่ะ
กลางหนึงเหี่ยวกลางหนึงขี้ อ้วนปานนี้มันคงจะมีลูกเลยตัวนึง
เอา ลัดหนาวะ
หมาน้ำทาง จับจังเลยละหมาทางไหนหึ ทางไหน
ครับผม พี่น้อง ตอนนี้เราลง เขามาเรียบร้อยแล้วเด้อ โอ้สุดๆอีหลีมื้อนี้ คุ้มครับ บอกได้แค่นี้แหละ สุดยอด ไปสีมากก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเลยเด้อ ขึ้นแต่ห้าโมงเช้าครับ ลงมาสี่โมงแลง จื้อบ่บาดนี้ ไปมีโอกาสก็มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ฝากซับตะไคร้ไลค์แชร์เด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สุดยอด น้องเอ้ยถึงแล้ว ถึงแล้ว รอดแล้ว